อีสานนัวสวัสดีจ้า มื้อนี้ได้เมนูอ่อมข่าค่ะพี่น้อง เป็นข่าอ่อนจ้า อ่อมใส่ผักกูดผักขาเด้อค่ะ อันนี้ข้างผักขากำลังป่งค่ะพี่น้อง ฝนตกใส่มันก็ป่ง พอได้แกงอยู่ค่ะ ได้กำใหญ่หนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ บรรยากาศสวนค่ะ สวนหลังบ้าน ข่าอ่อนนี่ก็เอามา นี่ค่ะ หักเป็นท่อนค่ะพี่น้อง มักสั้นมักยาวตามชอบเลยค่ะ แล้วก็เอามาล้างไปต้มเด้อค่ะ ต้มก็ประมาณ 20 ถึง 30 นาทีค่ะ ให้มันหายจากรสชาติเฟื่อนๆค่ะ เฟื่อนๆ หรือว่า รสชาติของข่าเนี่ยมันก็สิเป็นหืนๆเนาะค่ะ ภาษาบ้านเฮา ค่ะ ก็ต้มจักคราวหนึ่งให้มันอ่อนค่ะ อันนี้ก็ย่านางค่ะ ล้างไปตำค่ะพี่น้อง แล้วก็ส่วนผสมนี่จ้า ก็สิมีบักพริกตำแล้วเนาะค่ะ มีเห็ดฟางค่ะ มีเห็ดฟาง มีเนื้อนำค่ะพี่น้อง เนื้องัวค่ะ ใส่ไปหน้อยหนึ่งค่ะ เพิ่มความนัว แล้วก็สิมีข้าวเบือตำค่ะ ผักขา ผักกูดค่ะ แล้วก็ยอดบักอือเนาะค่ะ แล้วก็สิมีข่า บ่แม่นข่าค่ะ อันนี้น้ำย่านางค่ะ แล้วก็ข่าอ่อนที่ต้มแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มันก็สิอ่อนๆแบบนี้ กินกับป่นนี่แซ่บๆเด้อค่ะ ข่าอ่อน เนื้อนี่ใส่บ่หลายค่ะ ใส่พอให้มันเป็นกลิ่นเป็นความนัวค่ะพี่น้อง แต่ว่าเอามาคั่วซะก่อนค่ะ คั่วเนื้อนี่ค่ะ คั่วก็ใส่ปรุงรสไปนำเด้อค่ะ แต่ว่าปรุงแบบ ปรุงพอดีกับเนื้อก่อนค่ะ ก็ใส่ปลาร้า เกลือ ชูรส น้ำปลานี่ล่ะค่ะ แล้วก็ใส่บักพริกไปหน้อยหนึ่งค่ะ ปรุงพอให้เนื้อมันมีรสชาติค่ะพี่น้อง ให้มันหอม ให้มันนัวค่ะ จากนั้นก็สิไปปรุงตอนที่ใส่น้ำย่านางอีกทีหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ รวนเนื้อให้มันพอสุกก่อน แล้วจั่งสิเติมน้ำย่านางค่ะ ใส่น้ำย่านางแล้วก็ใส่ข้าวเบือค่ะ แล้วก็ใส่พริกตำนะคะ จากนั้นก็ปรุงรสค่ะพี่น้อง ปลาร้า เกลือ ชูรส น้ำปลาคือเก่าค่ะ อันนี้คนให้ข้าวเบือบ่ติดหม้อค่ะพี่น้อง จากนั้นสิใส่เห็ดฟางลงไปก่อนค่ะ เห็ดฟางนี่ใส่แบบบ่ได้ปาดเคิ่งค่ะพี่น้อง ใส่เป็นดอกลงไป เวลากินนี่มันสิหวานค่ะ กัดคำใหญ่ๆ เนาะค่ะ แล้วก็ใส่ข่าต้มลงไปค่ะ ข่าอ่อนต้ม ก็ปิดฝาหม้อไว้จักคราวหนึ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ เริ่มสุก ยาน้ำยานางเห็ดสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็สิใส่ผักค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เอาผักขาลงไปก่อนค่ะ ตามด้วยนี่ค่ะ ผักกูดค่ะ ยอดบักอึนี่ใส่ลงไปนำกันละเด้อค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่อมข่าแซ่บๆ ค่ะพี่น้อง ใส่เห็ดฟาง ผักกูด ผักขา ยอดบักอึเนาะค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อนำให้มันนัวค่ะ แซ่บๆ ค่ะ มาค่ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ